ต่อ วันนี้จะไปเร็วสักนิดหนึ่ง ผมจะแจ้งคุณผู้ชม ประชาธิปัตย์ จ่อเปิดแคมเปญรณรงค์หาเสียงผ่านโซเชียล เน้นนโยบายการประชุม เมื่อเช้านี้ยังไงใช่ไหม แกนนำพรรคอภิสิทธิ์กรจันทวนิช โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กถึง
บัดนี้เป็นครั้งที่
วันศุกร์
54 ตรงกับวันที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้า
โดยแจกนโยบายเปิดพรรค เพื่อให้เป็นที่สนใจของสื่อและสังคม
นายพัชระธรรมปาโมทย์
ขณะนี้
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
จะทำแล้วเสร็จ
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
เราจะมีการ
และเป็นอาจาริยบูชา
เพื่อให้
แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า
การเลือกตั้งครั้งนี้
องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดช
จะเน้นที่การ
หลวงปู่ศิลา
นโยบายการราคาสินค้าเกษตร
ตลอดทั้ง ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้
จะถูก ค่าแรงขั้นต่ำ จะมีราคา
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย
การจ่าย
ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า
ว่าค่าแรง
เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
ประกันรายได้แห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณจะบอกว่าคุณจะเอา500 600 400
ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตลคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมกทัง
นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ
สัคเคกาเมจารูเปคีริสิขารตะเตจันตาริเควิมาเน
ไม่เข้าไปแทรกแซง
ทีเปรัตเทจาคาเมตะรุวานาคาหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต
จะมีบาดแผลเราอยากประกาศไว้เลย
ภุมมาจยันตุเทวา
อ้าวนี่
ชาระถาระวิสเมยัคคะคันทพนาคา
ชวนได้ไหนเมื่อเช้า
ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโรอายัมภทันตา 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 บทสวดนมกสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะมะโสถิเตโหตุสัพพทา
แต่มันแคนดิเดตน่าจะเบา
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอนิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตยสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตยสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
ก็ต้องตาม
มหาสมัยสูตร เอวัมเมสตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิโลทุสมิงมหาเนมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโอทาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ
เกิดความ
อคโทจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิโลทุสมิงมหาเนมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสกเมยามาอุปสกมิตวา
นายก
ภควโตสันติเกปจักทังภัสเสยามาติอาคโทตาเทวตาเสยยถปินามาภารวะปุริโสสามิสตังวาพหังภาษาลิยาภาษาตังวาพหังสามิชยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุหังสุ อาคโทตาเทวตาภควันตังพิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังอัทังหาสิ มหาสมโยปรัสมิงทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังเทกิตายาวะปราชิสังคันติ
นี่ประมาณ
อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอัทังหาสิตัตลาภิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิกเหตวาตาอินทรียนิลังติปันติตติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอัทังหาสิเชตวาขี้ลังเชตวาปริคังอินทขี้ลังโอหจมเนชาเตจรติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสู้สูนาคาติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอัทังหาสิเยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนเตขมิสติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอาคโทภควาภิกขุอมตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตา
ที่หลักใหญ่ใจความก็คือ คนที่
สันนิปริตาโหติทธากตังทัสนายาภิกขุสังกัญจเยปิเตภิกขเวเอสุงอติมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปะมายาวะเทวตา
ลาหิมาไม่ได้ดังใจ
สันนิปริตาเอสุงเสยปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตัปมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปะมายาวะเทวตาสันนิปริตาภวิสติเสยปิไมหังเอตริอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัตถาสาธุกังมนัสสิกาโลถภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกามนุสสามิยัตถภูมาตสาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหวัสลินาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทตามนัสสะสุทธาวิวัสนามานาวิลา
ช่วยรัฐมนตรี
พริโยปัจจสเตยตวะวันเนกปิลวัฏเวตโตอมติสัทธาสวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตลุยานังอมนุสสนาทัสนังอเปเกสรมาทักคุงสาสังอัฏฐสติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสาสนมาทักซุงอเปเกนันมาทักคุงทิสาสภาอุภาอาหุง ตันจัสพังพิญญายาววกิตวาชุมาตโตอมติสัทธาสวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเยวหังกิติยิสามิคิริหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง ชาสหัสสะหิมวตายคานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง
ผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย ได้เข้ามาพบกับหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศ
สาตาคิลาติสหัสสายคานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังกุมพีโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังยโยนังสัตสหัสสังยคานังปยิรุปัสติกุมพีโรราชาไคโกโซปาคาสมติงวนังปุริมันจัติสังราชาทาตระโทปสัสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามะภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมหามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง ทักขินันจัติสังราชาวิรุโลหะตปัสสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามะภารา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง ปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาระอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง อุตรัญจัติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาภาระอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทาตระโททักขิเนนะวิโรโกปัจฉิเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสา อาคูวจนิกาทัสสา มายาคูเวนทุเวเตนทุวิภูจะวิโทสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัจจสิโคเจวติมภูสริยวชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสปติงวนังอทาคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปยคาสหายติพิยามุนาธาตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวาโนมหานาโคโสปาคาสปติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปะขีวิสุตจักคู่เวหายสาเตวราชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันโนเคมากาสีพุทโธสัญญาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรามากสุพุทธัง ชิตาวชิระเถนะสุทังอสุรสตาภาตโรวัสวัสเสเตทิมันโตยสัสสิโนกรกันชามหาพิสมาสุราธานาเวคัสสาเวปัจจิติสุจิติจัปหาราโทมนุจีสหสตัญจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพดิงเสนังหตุมุปปะขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกุนังสปติงวนังอาโปจัตเทวาปัทวีจัตเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัยสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกุนังสปติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรขัตวาอาคูมันทวาลากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททเสเตระสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตสมันโตวนวันโตยัสติโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสติวนังราคูสัพภูเทวาชรมัคคิสขารุวะเลกาจะโลชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตตาจะเนชกาสุเลยาลุจลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตระสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสติวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสตมา ขิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอาคูอาคูหรโยเทวาเยเจ้าเลตวาสิโนปราคามหาปราคาเทวาอาคูยสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทมันโตชิมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกุนังสติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหาราสกามิสกาจายัสสิโนทนยังอาคาปจุโนโยทิสาพุสติเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทมันโตชิมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกุนังสติวนัง เคมียาตุสตายามากัตกาจายสัสสิโนลัมปิกาลามาเสธาโชตินามาจาสวานิมมานาริติโนอาคูตกูปรณิมิตาทเสเตตทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชิมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสเปติงวนังสัทเทเตเทวนกยาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวยนาอาคันชุงเยจันเยสัจสหปวัต ปวุฒาจริมัคคีลังโอคตินนามาสวังทักเคโมคตลังนาคังจันวังอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจัปปุตตาทิมันโตสหสนังกุมารโลติโซจะโสปะคาสปติงวนัง สหัสสะพรหมาโลกานังมหาพรหมาพิติตติ อุปปันโนชิตมันโตพิสกายโมยสัสสิโซทเสถอิสลาอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกเตสินเทเทเวสัพพามะเกมาราเสนะอภิกามิปัสสะกันหสามัญยิทังเอถะคันถะพันธะลาเคนะพนมทุโวสมันตาปริวาเลถมาโวมุจิถะโกจีนังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจัสลังคตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทนยันโตสุวิชโกตถาโซปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตันจะสัพพังพิญญายาววะขิตวาชมาตโตอมติสัทธาสวเนสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนะภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปะกมุงในสั่งลมปิอิสยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตตาติ มหาสมยสุตตังนิติตังสตมัง
นี่คือแถลงการณ์กรุงเทพปี 2025 ได้รับการรับรอง ร่วม 58
บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยาธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจัจตุโลกาคัมภีรหกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนที ชัยยะชัยยะขคนละตนและนิสัยนิไลไสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนนาดีปีศาจจะภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันถักชัยยะชัยยะ คัจฉคนนตุลังสุกละภุชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยาวรุณมุขยาตาชิตาชิตะ
เสียสังคม
เสนาลีปุณสุทธินารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสถาชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินัสธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเคชัยยะชัยยะลักเสสุลภุจเตชาชัยยะชัยยะพัมเมทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะพัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุลักโคชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปักโคจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตโยจักเวรูวรุโนปิจะอาขีวายโยจะปชุนโหกุมาโรธาตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะเชเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจัปปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา สัพพมาคนาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธานังอคปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุภูโตจัสสุถังพมาจัสสุปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรัพพันตัตเทปทักขิเนเตอัตถัตถาสุตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุตาโทหะสัพเพหิยติภิ สุนันตุโพนโตเยทวะอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุจินตศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ
กุมภาเดิม
ยถาละหัง
ปล่อยเงินฝากตกคลองเมือง เรียกร้องให้ประชาชนหยุดวงจร
บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวัมเมสังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปินทิกัสสะอาระเมตัตละโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขาวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตถะโวจะอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิวรติวิภัชติ อุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขชาติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธมะโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตปัจตังอภินันทุนติ
ภรรยาจึงล่าช้า ผมอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่
ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะข้าเมยยังนาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมมหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสร้างคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมาตันติตังตังเวปเทกโรติสันโตฉิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
คุณโรมบอกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่เครือข่ายสแกมเมอร์
บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตัพพังเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะประดุจดังท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถวหังมริสามิเราก็จะ ตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนหติกตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนกัตตาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมตินังสมิชันตุโว
เดี๋ยวเราตาม
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
โดยเฉพาะ
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
จบที่
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
โดยที่ ข้อที่หนึ่ง ฮุนเซนหรือกัมพูชาเป็นฝ่ายขอหยุดแล้วเจรจาแล้วทำให้
ปฏิทานาคาถา
ได้เลย
หันธรรมยังเทวเตทิปฏิทานาคาถายโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหาราวสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง
ไทยเรา
ตาธรรมทาเนนะภูตุภูชิตาโซทิงกโลเตทะวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาธนปติอุปสากาคามาจะเทสานิคมาเจสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชายเยปิอักสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกานุยยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพพหิทุกขสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทนาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะอิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพพิธรรมจาริโนบุทิงสัมปมเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพพิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติติตาจะอรชังนิจังนัตตุปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังนาตุสัพพทา
อย่างว่าสามารถนำร่างออกมาได้เลย พบร่างแล้วหนึ่งนะครับเป็นพลทหาร แต่ยัง
เทวตาอุโยชนคถา
ได้ กัมพูชา
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพพิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายาสีลังลักตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคาชตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโส สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนธิลา งามรัตนกุล นางอรทัย งามรัตนกุล นายสมทิพย์ งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายกฤษดา ประชาสินชัย นายสหวัฒน์ อนุกุลวัฒนา นายวิภู โบดิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ